เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เคยเห็นครั้งแรกกับคุณพ่อนี่แหละแต่ว่ามันเป็นตอนที่มาหาพ่อแรกๆเนาะ
ครับ
นะครับอุ้ยเสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อตัวเก่งใช่ไหมพ่อ
ครับ
ผมจำได้เลยวันที่ผมมาถ่ายพ่อ
ครั้งแรก
ครั้งแรกพ่อใส่เสื้อตัวนี้
ครับ
พ่อจำได้ไหมพ่อ
ครับจำได้ครับ
โอ้แสดงว่าพ่อความจำดีเหมือนกันนะนี่
ครับ
<laughs> ผมก็เห็นแวบแรกผมเอ้ยเสื้อตัวนี้มันเสื้อตัวแรกที่พ่อใส่มาออกกล้อง
ที่ ครับไม่ใช่อะไรที่ใส่อันนี้เพราะอากาศมันร้อนมาก
อ๋อมันใส่แล้วมันสบายตัวนะพ่อเนาะ
ครับ ครับสบายแล้วก็มันเบาตัวแล้วมันระเหยดี
ครับ
มันไม่ไม่แออัดไม่ร้อนครับ
อ่ะ ครับมันเป็นเสื้อตัวเก่งด้วยใส่เสื้อตัวนี้แล้วมันถูกสามตัวนะพ่อ
ครับ ครับสงสัยงวดนี้จะได้สามตัวอีก
สาธุขอให้ได้สามตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ก็สาธุสาธุอยู่นี่ เอฟ ซี เขารอกันเยอะนะพ่อเนาะ
ครับ
รอกันเยอะมากเลยนะครับ อากาศมันร้อนยังไงถ้าคลื่นไม่ชัดยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
โอ้ลืมเดี๋ยวเอาสมุดด้วยครับลืมหมดเลย
เนาะ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก็ได้พ่อ
ครับครับนี่ครับนี่ก็น้ำมันครับปากกาด้วยครับ คือ
โอ้ยจะทาเลขโอ้ย
โอ้ร้อนจะจับอันนี้ร้อนเลย
ร้อนมากนะพ่อเนาะ
ถ้าเปิดพัดลมมานิดๆก็ได้ครับถ้าร้อน
เจ็ดหนึ่งสองอ่าเจ็ดสองหนึ่ง
ทำพิธีชื่อมีดอะไรมีดมีดปะนาคหรือมีดสนาคพ่อ
นี่พนาคครับ
มีดปะนาคนะครับผมมีดปะนาคเนาะ
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองตัวเดียวเหมือนเดิม
เจ็ดสองหนึ่งค่ะ
เจ็ดสองหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งอยู่
อ๋อเจ็ด
ตัวหนึ่งมันออกดำดำ
อ๋อเลขหนึ่งมันออกดำๆเลขทูบได้เจ็ดสองหนึ่งนะครับ
ครับ
ยาวลงมาอยู่
อ๋อครับแม่ไปดูได้เจ็ดสองหนึ่ง เลขทูบเจ็ดสองหนึ่ง
สะเทินแล้วก็เอาต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับพ่อเลขทูบนี่เอาไปด้วยนะพ่อเนาะ
ครับเอาไปด้วยเลย
เลขทูบเอาไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
พอทำไม่เอาเดี๋ยวถ้าเกิดมาเลขทูปอีกก็ว่าจะได้อีก
เดี๋ยว เอฟ ซี ร้องเสียงหลงอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราโอ้ยเสียดาย
อืมเสียดายนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าจากที่
เขาทหารว่าบายสนเนอร์ ข้อมูลเลย
ครับคุณพ่อก็จะเขียนตัวเลขลงไปในกระดาษอย่างนี้นะครับแล้วก็จะกล่าว แล้วก็จะกล่าวบนบาน
เอามาผีก็ได้ว่าเข้าใจครับเลย
แต่เดิมทีเวลาเขาขึ้นศาลหรือว่าไปทำพิธีเหมือนที่อาจารย์น้อยเคยไปทำฟูมฟ้าผาแล้วก็จุดมันออกเลขทูป
อืมแม่นนะคะ
ครับ
เลขทูปมันก็ออกบางทีก็สองตัวบางทีก็สามตัว
เลขถูก
ครับ
ก็คือว่ามันเป็นวันสำคัญเนาะแล้วก็เป็นวันพระ
ครับ
เหมือนกับเชิญเทวดามาเสวยแล้วเทวดาก็ให้โชคลาภไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอ้ย นั่งขัดสมาธิก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ปวดขา
ครับ ปวดขาป่ะพ่อ
ครับ
ครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะสาธุนะวันนี้วันดี วันพระ ฤกษ์งามยามดี ได้ขึ้นศาลพระภูมิเรียบร้อยแล้วก็ มาทำพิธีแฝงมีดผ่าหมาก แล้วขอให้ เทวดา ปู่ย่าตายายศาลพระภูมิในที่นี้ ลูกหลานขอ ทำพิธี ขอโชคขอลาภ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวท้ายล่างนะครับแล้วก็ขอให้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาตายายศาลพระภูมิในที่นี้ ช่วยเปิดทาง ให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานด้วย แล้วลูกหลานจะได้ทำพิธี แล้วถ้าเลขตัวไหน จะออกในงวดวันที่สิบหก มีนาคมนี้ก็ช่วยมาดึงมีดผ่าหมากนี้ให้แปลงให้ลูกหลานดูด้วย ถ้า เลขตัวไหนแฝงแล้วลูกหลานจะเชื่อว่าตัวนั้น ปู่ย่าตายายตามเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกหลานอย่างแน่นอนสาธุโนสาธุ
ขยับไปตรงนี้ครับ
มันไอ้นี่เนาะ โอ้ใส่ไม่ได้ครบอะไร
อากาศแบบร้อนมากเลยขนาดว่ายังไม่เที่ยงนะพ่อเนาะ
ขัด ขัดมาแหละแดดร้อนมากเลย
นี่ขนาดเดือนยังไม่เดือนเมษานะนี่แค่มีนาเองนะพ่อเนาะ
ขัดขัดนั่นแหละ
เมษาจะไปนอนตรงไหนพ่อ
ก็มานอนอยู่ที่แหละบางทีนอนตรงนู้นแต่ผมก็
นอน
พยายามที่สุดเลยเปิดพัดลมอ่ะ
ใต้ร่มใต้ร่มมะม่วงนะพ่อเนาะหน้าบ้าน
โอ้ไม่ได้หรอกมัน <coughs> มีแต่อะไรต่ออะไรหรอก
อืม ครับ คือทำพิธีต้องให้พ่อเนี่ยใช้สมาธินะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะไม่พูดเนาะ
ครับ
แอดมินจะไม่พูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าแอดมินพูดมาก
มาไปที่ตรงนี้ วิ่งโจรโมก็รีเลยโอ้ยเดอโมก็ไอ้โม โมเจนน้องปนาไว้วิเดอเนอะสาธุ แบบที่
แต่อันนี้ทำไมมันมาเลขห้า อืมเจ็ดหนึ่งห้า มันจะเลขห้านะ แต่หนึ่งมือหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า ของเค้กนะ เบอร์น้องทูบนี้ ไม่ ข้างล่างมันเป็นเลข ข้างล่างไม่มีไม่เลย
ไม่ค่อยติด
ถือเอาเผื่อใครมีดวง เผื่อใครมีดวง ก็ซื้อมาเมื่อวานก็มาไม่รู้
ตาเว้ยแม่นแม่นนะจ๋า
พูดแม่นแม่นเด้อตาเด้อ
เพื่อนยังอ่ะ
เออเย่จะที่บ้านปล้น
อันนี้มันก็
แม่นแน่นอน
เนี่ย
จ้าจะนุ่งโม่
เออ
กูยังจองกูอยู่เนาะแต่ใครจะแก้ทัน
นี่เจ็ดจะได้ใจ
อืม
แกชื่อไหนจะเว้ยชื่อไหน
เดี๋ยวว่าจะดำใบ
น้ำใบอะไร
ดำใบ สยา
น้ำใบอะไร
ดำใบคุณ
อ๋อที่เลย
จ้า ใช่คุณ
นี่กินส้มปรับที่เราแต่ว่ากินขึ้นมาหมดเราเลย
ปัญหานะ
คิด
โอ้
เอาดูไปเนาะ มอดเลยเนาะ มอด
จ้ะ ท้าไว้ยังไง เออ อันนี้ดูดูเลย ดูเลยยกเองนะเนาะ อันนี้ដាក់ที่นี่เลยเนาะដាក់โอ้ย อ่างข้างหน้าดูทางไทยเถอะ นี่เลย ปูน
เออเด็กนอนโคเป็นเจ้าเย็นเป็นสุข ความเจริญความรุ่งเรือง
อันนี้เอาไว้ไหว้ทีหลัง จับ เอาไว้ไหว้ทีหลัง ครูบาดะตรงนี้เนาะ มายกยก
อะไรเลย
ยกอันนี้ไปก่อน
เป็นเป็น
ยกยกมาไหว้เลย เลิกตายเลย สมัยเนื้อผลไม้ยังทำตก อันนี้หมด โอ้เดาครั้งเนาะโตหมดเลย
เออ เรานะ
เดาครั้ง
ทางจังหวัด อิสมากูปานิบานเลยที่
แต่น้อยโยอ่ะมาโคบอลได้ละเลยบ้านติ
นะ
นี่ได้อาจารย์ตูนนะ โยอ่ะบอลได้ละเลยบ้านคือลูกใหม่
มานี่เลย
เต้นู่นนะอาจารย์ตอนตอนตูนนู่นนะ
อ๋ออันนั้นมาวายนี่
อ๋อแย่เคยหนู
ไม่แม่บ้านแบบเซนที่เฮ้ย
จ้ะ
แย่เฮ้ย แต่ อยสาม สาม
อ๋อ
มันก็มีแต่คน ที่เกมนะ
เอ้ย
ที่ที่เกม
ตาว่าทำอยู่ตาว่าแบง จุดผลไม้รากไม้เอาตรงหน่วยอยู่ตัวไอ้เป็ด ทุกเธออย่างนาตู
นะ
อันนี้เอ็ม
ไปไหนให้มาต้องพูดเลยเนาะ
เอออ่ะ
เว้นจะตรุยไปมา
จ้ะ น่า
เว้นจะตรุยอ้อย
ดูเนาะ
สาธุเรื่องเพื่อบาน
เนอะ
สารประภูมิก็
โอ้ยเม็ดโชคเป็นเรียบเนอะแสดงว่าสารพระภูมิคุ้มครองคนเจ้าตลอดปลอดภัยจ้ะ
อยากเออเออ แม่นเนาะเอาที่โต ទៅ ល្បីលៃលឺ
จ้าโอ้ย
បាន តានយอดอย่าเพื่อรุ่งเรืองទៅ
จ้า
បានទៅទីទៅស្មែងរួចเนาะ
จ้าสาธุ
คืออุดมสมบูรณ์បាន កំពុងតែปลากันแบ่งกันคนเออ
จ้า จ้าสาธุ
เอออย่าเพื่อสมหวังปรารถนาเลยเพื่อเด้อ
จ้า ชอบยำบิดอันนี้โอ้ยเจ้าก็ แต่น้อยมันโย ยำ ที่ ยากับ ยังก็อ้อยยังว่า
มันมาประมาณเลยอ้อยโอ้ โอ้ยหิวหรอ
อันนี้โยอันนี้ดู ด้วยอ่ะเดี๋ยวตุ๊กว่าไป
คืนให้ไปหิวอย่า
ตุ๊กอ้อยเอาเลี้ยวยมมัน
เดี๋ยวนู่นนะฮะจะเอาที่ตู้เอาที่
คุณจึงนี่
อ่า เลย เอายศจริงยศตัวไปจะไป
เราเรียนจะ เอา นี่โยอ้อยเจ้า
โอ้ขอบคุณ
โอ้โห จับเปียกหมดเลย
อ่าขอตัวก่อนครับทุกคน
บาทบาทบาทโอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
จบเกมมันมือแต่เนื้ออะไรตาหุ่นหุ่น
มวยเต้มวยเต้
นะจ้านุปัจจัยเอ้ยอยู่ละครบมือละครบเฮ้ย
อย่าเอาเฮ้ยแบบ ขอบคุณมากเลย
ไปนิโยมัน
ครับ
เอ้ยคุณกิจจัดการเอง
ยอดเนี่ยท่านถนัดเรื่องนี้
เดินสี่เดินห้า เดินหกเดินเจ็ด ครับมีอยู่ มีอย่างนี้นะครับมันเดิน เก้าก็เดินนิด
ครับพ่อ
ๆคือมี ยกไปหกไปก็ดีแล้ว มีเดิน สี่ห้า แล้วมีหกเจ็ดเดินมากที่สุดเลย
สี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
อืมครับผม มันจะเป็นเลขตัวเดิมมาพ่อสี่ห้า
ก็สงสัยจะมาอีก
อ๋อเมื่องวดเมื่อกี้ออกห้าสี่งวดนี้มาสี่ห้า
ครับก็
ก็ไม่แน่นะพ่อเนาะ
ไม่แน่ครับ
อ๋อก็คือว่า
แต่ แปดก็ไม่ค่อยเดินมาเดินเก้าเดินบ้างแต่ศูนย์ก็เดินนิด
ครับ ครับวิธีสังเกตตัวที่มันเดินเราสังเกตยังไงพ่อก็คือว่าถ้าแกว่งใช่ไหมครับ
ๆครับถ้าถ้าเราสมมุติว่าผมเอาอย่างนี้นะ
ครับ
เอาเอาปากกาเนี่ย ชี้แล้วก็ ภาวนาบน บอกว่า โอเคครับ มาเทส เอา คืออย่างนี้ ใส่ในนี้ต้องใส่ให้ครบนะ
ครับ
ใส่สิบสองบาท
ใส่สิบสองบาท
ถ้า ขับถ้าขาดก็ไม่เดินอีกทำไม่ได้
อ๋อครับพ่อ
แล้วก็ต้องใส่ให้เต็มสิบสองบาท
ครับ
ทีนี้ทำอะไรก็มันถูกต้องตามครูเขา
ตามครูที่สอนมา
ครับทีนี้มันจะ ทำปั๊บมันจะ มาทันทีเลยแบบว่าเขาจะ
ครับ
ถูกต้องแล้วเขาจะไม่ขัดขวางอะไรนะสิ่งใดที่
ครับพ่ออ๋อเจ้าที่เจ้าทางก็จะเปิดทางให้
ครับ แต่แต่แต่ผมดูดูไปแล้วนี่ เลขนี้เดินมากกว่าเขาเลย
เลขไหนพ่อ
เลขหกกับเลขเจ็ดเดินมากเลย
หกกับเจ็ดโอ
ครับ แล้วผม้จะจะให้อย่างนี้
ครับพ่อ
จะจะให้ห้า หกเจ็ดนี่มากที่สุดเลย
ห้าหกเจ็ด
ครับ
อ๋อ
ส่วนส่วนอีกตัวหนึ่งจะให้ สี่ห้าครับ นี่
สี่ห้าถึงเลขห้าสี่จะออกไปแล้วแต่พ่อคิดว่าจะมาสี่ห้า
ครับ ครับคิดว่าจะมาเพราะว่ามันมันเดินมากเลย
ไม่แน่นะพ่อเนาะ
ครับหรือว่าจะแยกเป็น สี่หกอะไรก็แล้วแต่ครับ
อืมครับ
ให้ให้เอฟ ซี ไปตัดเอาแต่ว่า ตัวที่แน่ๆคือ สี่ห้าหกนี่เดินมากที่สุดเลย
สี่ห้าหกตัวที่มันเดิน
ครับหรือว่าจะเป็น สี่ห้าหก จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะให้อย่างนี้ ทำอย่างนี้มันได้อย่างนี้ครับ
อืมครับ
แล้ว ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
ครับพ่อ
คือคือมันเดินอย่างนี้ครับห้าหกตอนแรกมันเดินอย่างนี้แหละ
ครับ
คือ มีแค่นี้แหละครับ จะเป็นห้าหก
อืม
หกเจ็ด นี่ครับอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็อาจจะสี่ห้าอย่างนี้ก็ไม่ได้
อันนี้ก็ ครับ อ๋อมันมันจับได้หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับได้ละจับหลายตัวครับ
เลขเลขที่มันเดิน
ครับ
มันเดินอยู่สี่ตัว
ครับเดินสี่ตัว
ก็เลยเอามาจับกัน
ครับ ก็ก็มีแค่นี้แหละครับ
อืมครับ ครับก็มีห้าหกเจ็ดหรือไม่ก็สี่ห้าหกประมาณนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ ครับก็มีแค่นี้แหละครับเอาใส่ให้ดูเลยครับ ไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเขาสิแคปตอนพ่อยกเลขไปลงต่อต่อมันสิเป็นอันนั้นเดี๋ยวสิท้ายคลิปค่ะพ่อ
อ๋อครับครับอืมผมไม่รู้ครับ
อืม
อันเดี๋ยวเว้าตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังก็ได้
แต่ว่า อ๋อครับครับ
เพิ่นสิแคปไป
แต่แต่ครับแต่ตัวนี้นี่ กับตัวนี้เนี่ยเรียงงวดนี้อาจจะเรียงมาแน่นอน
เรียงใช่ไหมพ่อ
ครับเรียง
อ๋องวดนี้เลยออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ไม่แน่มันอาจจะเป็นเลขเรียงใช่ไหมพ่อ
ก็แต่แต่มันเดินมากที่สุดอ่าน้าก็เห็นอยู่หกกับเจ็ดนี่เดินที่สุดเลยสองรอบก็เดิน
ครับ ครับอ๋อหกกับเจ็ดเนาะแล้วก็ห้าเลขเจ็ดนี่รอยจี้เยอะสุดเลย
ครับ ครับ ครับนั่นแหละเยอะที่สุดเลยแต่ว่า
อื มครับ
หกกับเจ็ดนี่แต่เจ็ดนี่เดิน เด่นกว่าเขาเลยหกกับเจ็ดนี่เดินมากที่สุดเลย
ครับคุณพ่อก็เลยจับให้
ครับ
สี่ห้าหก
ครับ
ห้าหกเจ็ด
ครับ
อืมครับผม
หรือจะเป็นสี่ห้าก็จะเป็นได้ครับแต่เก้ากับศูนย์ไม่ค่อยเดินแต่หนึ่งกับสองสามไม่มาสักตัวเลย
อืมครับ
ไม่เดินเลย
ครับผม
ครับ
หนึ่งกับสองสามแสดงว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะมีหนึ่งสองสามนะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าจับข้าวสารเวียงแต่อย่างนี้เนี่ยคือเปิดทางให้เขามามาช่วย
ครับมาช่วยชี้ให้
ครับมาช่วยที่ให้แต่ว่า
อื มครับ
ดูไปแล้วนี่ ชุดก่อนก็ไม่เดินขนาดนี้นะ
ครับ
แต่ยังมาเลย
ชุดก่อนไม่เดินแต่ก็ยังมาทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับไม่เดินแต่มันเดินมากแต่ไม่ไม่เดินได้อย่างอย่างวันนี้
โอ้แสดงว่ารอบนี้นี่เดินก่อนกว่าชุดก่อนใช่ไหมพ่อ
ครับเดินกว่าชุดก่อน
ครับผม แล้วระหว่างสี่ห้าหกกับห้าหกเจ็ดนี่คุณพ่อชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ
ก็ดูไปแล้วนะผมผมชอบหกเจ็ดมากกว่า
หกเจ็ดอ๋อครับ
ครับ ก็สี่ห้าหกนี่ก็อาจจะมารอง
ครับ ถ้างั้นเราเอาห้าหกเจ็ดเป็นตัวเด่นนะพ่อเนาะ
ครับ
ของมีดปะนาคนะครับเป็นตัวเด่น
แล้วก็ ครับแล้วก็ให้เขาไปตัดเอาแบบสี่ห้าหกอะไรเนี่ย
ครับพ่อ
ก็ตัวรองนี่แหละ
อืมครับ
ก็บอกว่ามันเดินเบิดเดินแค่นี้เอง
ครับพ่อ
ตอนแรกมาเดินสี่ห้าผมว่าเอ๊ะมันจะมาตัวเก่าไหมนอนในใจ
อืม
แต่ก็เดินไปเดินมาก็ ถึงห้ากับหกกับเจ็ดนี่เดินมากที่สุดเลย
ครับ แต่ว่ามีดมีดปะนาคเนี่ยเอ้ยมีดปะนาคนี่ได้ห้าหกเจ็ดแต่ว่า มีดปะนาคไม่มีหนึ่งกับสองกับสาม
ไม่มีครับไม่มี
แต่ว่าเลขทูบเนี่ยมันได้
เจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งเออ
เออ ครับ แปลกเหมือนกัน
แปลกนะพ่อเนาะ
ครับ
มันขัดกันกับเลขทูบเลย
นั่นแหละ
นะครับ
แต่ว่าแต่เดินหกกับเจ็ดนี่โอ้เดินที่สุดเลย
ครับ ไม่แน่เพิ่นเพิ่นอาจจะแบบว่า เลขทูบมันอาจจะไม่ออกมันอาจจะมาออกมีดปะนาคของพ่อก็ได้เนาะ
ครับก็ไม่แน่ครับ
อืมแต่ว่าเราก็เอาเลขทูบกันไว้ด้วยเพราะว่า
ครับเอากันด้วยก็ไม่ไม่เยอะแค่แค่หางเดียวเอง
ครับพ่อ ครับ
แต่ว่าครับแต่ว่าหกเจ็ดนี่
เลข
คือว่าเดินมากที่สุดชอบในใจที่สุด
ครับพ่อเพราะว่าเลขมันตรงกับใจใครหลายๆคนเลยหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืมก็มาสรุปแนวทางของคุณพ่อเนาะวันนี้มีเลขมีดปะนาคแล้วก็เลขทูปส่วนตัวคุณพ่อชอบตัวไหนสุดเดี๋ยวแอดมินจะขีดเส้นใต้ให้กับท่านผู้ชมเลย
ครับ ครับคือห้าหกเจ็ดชอบมากที่สุด
ห้าหกเจ็ด
ครับ ส่วนสี่ห้าหกก็ตัวรองครับ
อืมครับ สี่ห้าหกเป็นตัวรอง
ครับ
อืมครับ
สี่ห้าหกนี่เอาทั้งสามตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับก็แล้วแต่
ครับสี่ห้า
เอฟ ซี จะไปตัดเอา
เออครับแล้วแต่เออท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอานะพ่อเนาะ
ครับก็ตัดเอาถ้าไม่ตัดเอาก็เหมือนไอ้งวดที่ผ่านมาไม่ตัดก็
ครับ
ผิดพลาดไป
มันสองงวดได้เด้พ่อ
ครับ
แล้วก็เลขลับเข้าให้มาศูนย์ห้าศูนย์มันออกห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็งวดก่อนมันสี่เก้าห้าได้ไหมถ้าตัดมันก็จะทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละถ้าตัดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมครับ ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมแต่ท่านนะพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละจะตัดให้ก็กลัวเยอะไปก็ให้ไปตัดเอาเอง
ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็ได้มาแล้วแนวทางตัวเลขที่ท่านผู้ชมรอคอยเดี๋ยวแอดมินจะพา เอฟ ซี ไปดูนี่อีกทีเนาะ
ครับ
เลขธูปนะคะ
พาไปดูเลขทูปเออเออเดี๋ยวพาไปดูเลขทูปอีกที
ครับ
ที่แรกได้สองตัวเนาะ
เออตอนแรกแอดมินเห็นสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับและ
แล้วแม่บ้านของคุณพ่อไปเห็นเลขหนึ่งเพิ่มอีกนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละล่างครับ
เออ อืมเป็นเจ็ดสองหนึ่งไป
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณลุงยอดมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้แล้วก็อนุญาตให้แอดมินเนี่ยมาถ่ายทำในการตั้งศาลก็ถือว่าเป็นดวงแล้วก็เป็นโชคดีของท่านผู้ชมแล้วก็ลุงยอดก็กราบ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับก็ครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะครับที่
ครับผม
มีน้ำใจหลั่งไหลไม่ขาดสายครับช่วย
ครับ
ร่วมบุญสร้างศาลพระภูมิแล้วก็ในทางอะไรก็
ครับ
ก็เป็นศาลพระภูมิก็ตั้งเพื่อ คุ้มครองดูแลลูกหลานในในบ้าน
ครับพ่อ
แล้วก็
เออไปไหนคุณพ่อรับสายเดี๋ยวยังไงแอดมินพาไปดูรถทัวร์ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ครับครับครับ ครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับเพื่อเขาโชคเขาลาภให้กับทาง
ะ
เอฟ ซี ด้วยครับ
ครับผมไป
ก็ถ้าได้ดี
พ่อ โอเคคุณพ่อก็รับสายเนาะไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสรุปตัวเลขของลุงยอดนะคะ เลขธูปวันนี้ได้เจ็ดสองหนึ่ง มีดสนาคได้ห้าหกเจ็ดตัวเด่น ตัวรองสี่ห้าหกนะคะ อาจจะหลายตัวท่านผู้ชมก็พิจารณาแต่ตัวที่ชอบนะคะเนาะเป็นคลิปเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ลุงยอดก็ได้ตั้งศาลแล้วนะคะเนาะ โอ้ใหญ่โตมากนะคะ ตั้งสองศาลเลยนะคะ โอ้แสดงว่าตายอดก็คงมีโชคมีลาภเยอะนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเลขทูบแนวทางเลขทูบนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ